พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเปิดโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ประดิษฐานอยู่ณด้านหน้าอาคารกองบัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนักเรียนนายเรืออากาศซึ่งเป็นพระบรมรูปในพระราชอิริยาบถทรงยืนฉลองพระองค์ในเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพคลุมด้วยฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์พระหัตถ์ซ้ายทรงประคองกระบี่หล่อด้วยโลหะผสมรมผิวสีดำมันปูขนาดความสูง สี่จุดสองห้า เมตรพร้อมทั้งเชิญอักษรพระปรมาภิไธย ภปรประดิษฐานที่แท่นฐาน ทั้งนี้พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีความหมายว่าโรงเรียนนายเรืออากาศแห่งใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นกษัตริยาธิราชที่ยิ่งใหญ่รัชกาลที่เก้า ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปยังอาคารกองบังคับการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระรูปจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทย โอกาสนี้ทอดพระเนตรแบบจำลองอาคารและสถานที่ภายในโรงเรียน โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเดิมชื่อโรงเรียนนายเรืออากาศได้รับอนุมัติให้ก่อตั้งและสถาปนาเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพัน ร้อยเก้าสิบหก สำหรับเป็นสถาบันการศึกษาผลิตนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพอากาศ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ย้ายมาณที่ตั้งแห่งนี้ จัดการศึกษาด้วยปรัชญาผลิตนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพอากาศ ผู้เพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถด้านวิชาการ วิชาทหาร คุณลักษณะผู้นำทหาร และคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งสามารถพัฒนาตนเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงได้ จัดการศึกษาในสาขาต่างๆ ประกอบด้วย สาขาวิศวกรรมอากาศยาน สาขาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิศวกรรมโยธา สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ สาขาคอมพิวเตอร์ และสาขาวัสดุศาสตร์ทางการทหารและอากาศยาน ซึ่งนักเรียนนายเรืออากาศที่สำเร็จการศึกษาจะได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรเป็นประจำทุกปี ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่นักเรียนนายเรืออากาศเป็นล้นพ้น และจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร
วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถม้าพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมเคมปินสกี้ซังคาโมริส ไปทอดพระเนตรสภาพภูมิศาสตร์เมืองซังคาโมริส และจุดชมวิวของทะเลสาบซิวาพราเนอร์เมืองซังคาโมริส มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า สามพัน ปี ตั้งชื่อตามมอริส ผู้นำกองทหารทีบัน เป็นกองทหารนับถือศาสนาคริสต์จากอียิปต์ตอนใต้ อาณาจักรโรมัน ให้เข้ามาสู้รบในสวิตเซอร์แลนด์ช่วงศตวรรษที่สาม กองทหารทีบันได้ขัดขืนบัญชาของจักรพรรดิแม็กซิเมียน ที่สั่งให้สังหารชาวคริสต์ท้องถิ่น จักรพรรดิแม็กซิเมียนจึงสั่งให้ประหารชีวิตกองทหารทีบัน ช่วงแรกเมืองซังคาโมริสเป็นที่รู้จักว่าเป็นแหล่งน้ำพุแร่ผู้คนเดินทางมาดื่มและอาบน้ำแร่เพื่อสุขภาพ เพราะเชื่อว่ากรดคาร์บอนิกปริมาณมากในน้ำแร่ของเมือง จะช่วยเรื่องสุขภาพและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในร่างกาย รวมถึงบรรเทาอาการความดันโลหิตสูง ปวดกระดูก และไขข้อเสื่อมอักเสบ เมืองซังคาโมริส เดิมเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรม มีโรงแรมไม่มาก เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด นายโยฮันเนส บาร์รุต เจ้าของโรงแรมคลูม ได้ชักชวนนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมาพักผ่อนที่เมืองซังคาโมริส เพื่อสัมผัสบรรยากาศในช่วงฤดูหนาว ซึ่งอากาศไม่ชื้น มีแสงแดดมากกว่ากรุงลอนดอน เมืองซังคาโมริส จึงเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ เป็นสถานที่ตากอากาศที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในสมาพันธรัฐสวิส นอกจากนี้ยังอยู่ในเส้นทางรถไฟสายท่องเที่ยวที่มีทัศนียภาพสวยงามเป็นพิเศษของสวิส เมืองซังคาโมริสตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์มียอดเขาล้อมรอบสูงมากกว่า สามพัน เมตรเหนือระดับน้ำทะเล จึงมีสภาพภูมิอากาศหนาว อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงฤดูหนาว เดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ อยู่ระหว่างลบสิบห้าถึงสี่องศาเซลเซียส และในฤดูร้อน เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม อยู่ระหว่าง ห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส นับเป็นเมืองที่อากาศดี มีแดดออกสดใสเฉลี่ยถึง สามร้อยยี่สิบสอง วันต่อปี เมืองนี้ยังมีจุดหมายปลายทางของนักเดินป่า ปั่นจักรยาน นักเล่นสกีและกีฬาทางน้ำ ในทะเลสาบซังคาโมริส ธรรมชาติที่สวยงาม ทำให้ผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยว รวมทั้งทำกิจกรรมกีฬาฤดูหนาวหลายประเภท ทำให้เมืองมีชื่อเสียง เป็นสถานที่จัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวสองครั้ง รวมถึงแข่งขันกีฬาฤดูหนาวระดับโลกอื่นๆ เช่น แข่งขันสกีข้ามประเทศที่ใหญ่ที่สุดในสมาพันธรัฐสวิส และงานไวท์เทิร์ฟ หรือการแข่งม้าบนทะเลสาบน้ำแข็ง ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าเจ็ดหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินจากนครซูริกสมาพันธรัฐสวิส เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สมาพันธรัฐสวิส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงเปิดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชนและภาคเอกชนจัดขึ้นสำหรับเป็นเวทีการค้านานาชาติที่มีความสำคัญติดอันดับหนึ่งในสี่ของงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับสำคัญที่ทั่วโลกให้การยอมรับและเป็นเวทีสำคัญในการแสดงศักยภาพจุดเด่นของไทยด้านคุณภาพความหลากหลายฝีมือและความประณีตด้านการผลิตของช่างฝีมือไทยที่เป็นเอกลักษณ์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์เครื่องประดับจากผู้แสดงสินค้าในงานและแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทย อาทิสิริวัณณวรี X Beauty Gems และกลุ่มบริษัท Beauty Gems ทั้งนี้อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยถือเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการส่งออกของประเทศ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลค่าการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับไม่รวมทองคำไม่ขึ้นรูป มีมูลค่า เก้าจุดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัวเกือบร้อยละสิบเอ็ด เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ รวมทั้งถือเป็นกลไกในการตอกย้ำความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมและผลักดันให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับที่สำคัญของโลก และจากนั้นทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการ อมู เอจนันโอเชรีซึ่งจัดแสดงผลงานทรงออกแบบของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีที่ทรงนำพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถทั้งด้านหัตถกรรมเครื่องประดับที่เรียงร้อยเรื่องราวแห่งความรักในงานออกแบบมุมมองและรสนิยมอันละเมียดถ่ายทอดผ่านความงามแห่งธรรมชาติและดอกไม้พื้นบ้านไทยรวมถึงสัญลักษณ์แห่งแบรนด์ความเกี่ยวพันระหว่างแฟชั่นการแต่งกายและโลกแห่งอัญมณีล้ำค่าสะท้อนมุมมองอันละเมียดผ่านทักษะการเจียระไนและเทคนิคชั้นสูงของช่างฝีมือไทยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่นักออกแบบรุ่นใหม่แสดงถึงพระปณิธานในการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่สืบไปสู่อนาคต รวมทั้งส่งเสริมอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยสู่สากล ภายในงานยังได้รวบรวมผู้ผลิตผู้ค้าและผู้ส่งออกชั้นนำจากไทยและนานาชาติกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายรวม สองพันหกร้อย คูหาครอบคลุมทุกประเภทสินค้าและบริการที่เกี่ยวเนื่องของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการของไทยทั้งรายใหญ่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นักออกแบบรุ่นใหม่และผู้ประกอบการท้องถิ่นที่ต้องการขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศได้เจรจาการค้าพบปะกับพันธมิตรจากนานาชาติซึ่งคาดว่าจะสร้างมูลค่าการค้าได้กว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท งานจะจัดถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้